สปาเกตตี้เหรอ สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ขี้เมาครับ
อ๋อสปาเกตตี้ขี้เมา โอ้โหสีสัน สวยมาก ใส่ ฮอทดอก มันต้องเผ็ดแน่นอนเนาะ
ผิดครับ
เพราะว่ามันชื่อว่าขี้เมาเนี่ยมันจะต้องเผ็ด แล้วก็เขาจะใส่ใบกะเพราด้วยใช่ไหม
ใช่
ร้านนี้ พอวางปุ๊บหมดเลยดูทุกคนนี่วางปั๊บหมดปั๊บวางปั๊บหมดปั๊บ ลูกค้าประจำเขาเยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยดูดิ โอ้ถ้ากองนี้ขายเท่าไหร่กองนี้ <laughs> กองนี้น่าจะเป็นร้อยหลายร้อยเนาะ
นี่ครับ สองกล่อง50
นี่
บาทครับ
เอากล่องละ25เหรอ
กล่องละ25 บาทดิ
อ๋อเขาขายกล่องละ25
ถูกถูกครับ
สองกล่อง50นี่